เจ้านายรู้สึกอารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะแบบใจดีนิดนึงนะครับผมนะก๊อฟ อยากแต่งรถเปล่าเราช่วงนี้นะครับผมก็อยากแต่งนะครับผมนะเป็นคนชอบแต่งรถอยู่แล้วนะครับผมแต่รถที่บ้านไม่มีนะครับเจ้านายเลยทิ้งมาให้นะครับผม ห้าหมื่น นะครับผม ห้าหมื่น บาทก๊อฟอยากทำอะไรก๊อฟทำเลยนะครับผมนะผมเลยจัดให้คันนี้เลยนะครับผมนะอันนี้เป็นยางขอบยี่สิบนะครับผมนะเป็นยางขอบยี่สิบยางเปลี่ยนให้เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมบอกเลยว่าแม็กริโก้นะครับผมของแท้นะครับพร้อมยางตัวใหม่อ่าไม่ใช่ตัวใหม่ปีใหม่นะครับผมปีใหม่เท่าที่ผมหาได้นะครับผมนะจุดนี้ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะก็เหลืออีกหนึ่งร้อยบาทก็ค่าแรงเขา <laughs> ไมล์คันนี้ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจอาจจะอยู่ที่ หกหมื่น โลนะครับผมไมล์น้อยมากๆนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ราคาขายของเราอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอุ้ย
อุ้ยพี่
รถจากป้ายแดงมาครึ่งเลยดินะเพราะป้ายแดงแม่งล้านหกอ่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมนะคุณลูกค้าป้ายแดงซื้อแล้วซื้อไปนะครับผมนะแต่ใครที่มองหารถมือสองราคาปาเจโร่รอดครับผมเบาะแถวสาม สวัสดีครับวันนี้ผมก๊อฟประดับยนต์นะครับแม่วันนี้ก็เปิดในแบบแปลกหูแปลกตาสักหน่อยนะครับผมนะวันนี้ผมจะพามาดูคันนี้นะครับผมนะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมอันนี้เป็นตัว สองสี่สองห้า <laughs> หยอกนะครับผมนะอันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับผมนะก็ถือว่าท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับผมอ่าเห็นไหมแปลกใจดีทำไมผมมานั่งแปลกตรงนี้นะครับผม จริงๆนะครับอ่าเจ้านายรู้สึกอารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะแบบใจดีนิดนึงนะครับผมนะก๊อฟ อยากแต่งรถเปล่าเราช่วงนี้นะครับผมก็อยากแต่งนะครับผมนะเป็นคนชอบแต่งรถอยู่แล้วนะครับผมแต่รถที่บ้านไม่มีนะครับเจ้านายเลยทิ้งมาให้นะครับผม ห้าหมื่น นะครับผม ห้าหมื่น บาทก๊อฟอยากทำอะไรก๊อฟทำเลยนะครับผมนะผมเลยจัดให้คันนี้เลยนะครับผมนะยิ่งแบบช่วงนี้แบบไอ้น้ำทงน้ำท่วมนะครับผมไม่อยากขับกระบะนะอยากขับอ่าครอบครัวไปนะครับผมนะก็จัดให้ปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นยางขอบยี่สิบนะครับผมนะเป็นยางขอบยี่สิบยางเปลี่ยนให้เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมบอกเลยว่าแม็กริโก้นะครับผมของแท้นะครับพร้อมยางตัวใหม่อ่าไม่ใช่ตัวใหม่ปีใหม่นะครับผมปีใหม่เท่าที่ผมหาได้นะครับผมนะจุดนี้ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะก็เหลืออีกหนึ่งร้อยบาทก็ค่าแรงเขา <laughs> ค่าแรงเขามาส่งนะครับผมนะก็จัดให้ไปแล้วนะครับผมนะ ห้าหมื่น บาทใช้เกลี้ยงเลยนะครับผมไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับนะ เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับผมเจ้าปาเจโร่คันนี้ผมบอกเลยว่าใส่แม็กตัวนี้ไปอย่างเท่นะครับผมนะใส่แม็กตัวนี้ไปอย่างเท่เลยนะครับก็จะช่วยยกอ่ารถให้สูงขึ้นนะครับผมนะเพราะว่านี่ผมใส่มาเป็น อ่าตัวขอบยี่สิบนะครับผมนะก็ทำรถสูงขึ้นไปนะครับผมถามว่าคงคงคงเคงไหมไม่มีแน่นอนนะครับผมเพราะว่าช่วงล่างหนึบเหมือนตัวกระบะเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูปาเจโร่สักหน่อยดีกว่านะครับแหมขายแม็กมาตั้งเยอะแล้วนะครับผมมาดูรถของเราสักนิดนึงนะครับผมบอกเลยว่าปาเจโร่นะครับของค่ายมิซูเลยนะเอาง่ายของค่ายมิซูเลยนะครับผมให้ออปชั่นในตัวรถมาค่อนข้างเต็มนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆเยอะมากๆนะครับอุ้ยยังไม่ได้บอกปีบอกราคาเลย ลืมเลยเห็นไหม อันนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับผมรถปี สอง พันสิบแปด นะครับผมนะไมล์คันนี้ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจอาจจะอยู่ที่ หกหมื่น โลนะครับผมไมล์น้อยมากๆนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ราคาขายของเราอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อุ้ย
อุ้ยพี่
รถจากป้ายแดงมาครึ่งเลยดินะเพราะป้ายแดงแม่งล้านหกอ่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมนะคุณลูกค้าป้ายแดงซื้อแล้วซื้อไปนะครับผมนะแต่ใครที่มองหารถมือสองราคาถูกนะครับผมไม่ถือว่าถูกมากคุณภาพดีกว่านะครับผมใครหารถมือสองคุณภาพดีแนะนำที่นี่เลยนะครับผมนะแล้วก็เจ้าคันนี้บอกเลยว่าประวัติศูนย์ครบนะครับผมไมล์แท้แน่นอนนะครับผม หกหมื่น โลเท่านั้นนะมาดูออปชั่นของเขาสักหน่อยนะว่าด้านหน้าให้อะไรไอตัวรถให้อะไรมาบ้างนะครับด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมนะนี่ผมชอบมากเลยพวกไออันนี้ได้ชุดแต่งมาใหม่หมดเลยนะนี่ติดมาจากไอที่ศูนย์นะครับผมนะแต่งมาใหม่หมดนะครับผมทั้งชุดนะครับนะแล้วก็ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมี daylight พร้อมนะครับแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมแล้วก็ไอตัวเบรกนะครับมีตัวช่วยเบรกฉุกเฉินด้วยนะครับนะ ตรงนี้นะเห็นไหมผมเคยบอกไปในคลิปน่าจะของ Mazda มั้งครับนะด้านหน้านะครับตัวโลโก้นะถ้าเป็นกระจกมีเคลือบนะครับตัวนั้นมีเซ็นเซอร์ให้นะครับผมนะอันนี้ก็มีมาให้พร้อมนะครับจัดเต็มมากๆนะสำหรับออปชั่นคันนี้นะครับแล้วก็ชุดแต่งภายนอกไม่ต้องห่วงนะผมแต่งเพิ่มแน่นอนนะครับอันนี้สีไม่ได้เก็บนะครับสีเดิมแท้ๆโรงงานนะครับผมนะเพราะคันนี้เป็นรถกรุงเทพนะครับอ่ะสีเดิมๆนะครับเสียงกองแกงกองแกงนะครับผมกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็กล้องนะครับผมสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็มือเปิดแบบโครเมียมนะครับมี smart key มาให้นะครับผมอ้าว แล้วก็
สีบอลแปลกไหม
สีบอลเหรอ ถามว่าแบบมันก็ไม่แปลกแล้วคนขับก็เยอะอยู่นะเพราะว่าส่วนมากไอจะเห็นแต่นี่ดิสีขาวสีดำใช่ไหมสีบอลมีคนขับอยู่นะครับผมแต่เยอะกว่าสีน้ำตาล <laughs> สีน้ำตาลแรนะครับ rare item นะครับผมสีบอลมีคนขับนะครับบรรยากาศพร้อมนะครับ ราว rack พร้อมนะครับผมบันไดข้างมีมาให้นะครับ เดิมๆนะครับสีอันนี้ก็ตัดโครเมียมมาสวยๆไปนะครับเงาๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายผมชอบไฟท้ายมากเลยนะ ดูแบบใส่กิ้งเลยนะครับผม เออใช่ครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมนี่เห็นเส้นไหม นะครับนี่ด้านหลังนะครับผมชุดแต่งมาพร้อมนะครับผมไฟเบรกดวงที่สามนะเซ็นเซอร์ข้างหลังอุ้ยสองสี่หกอุ้ยหกจุดเหรอหกหรือแปด หกจุดนะครับผมนะรอบคันจริงๆนะครับผม
ร้องกันละงม
ฮะ
ร้องกันละงม
<laughs> ลั่นนะผมบอกเลยว่าดังมากนะครับผม อันนี้กล้องน่าจะหลุดนะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมว่า แกะออกดีกว่า กล้องบันทึก
กล้องหลังไง
ฮะ
กล้องมาถึงหลังว่ะ
อืมเป็นกล้องบันทึกหลังนะครับก็เดี๋ยวแกะออกไปก่อนนะครับผมเพราะว่าสายผมเจอแล้วแต่ผมไม่เจอกล้องบันทึกหน้า <laughs> นะก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากได้ก็เดี๋ยวหาติดให้นะครับผมนะด้านหลังนะครับผมภายในอาจจะเลอะๆเขอะๆหน่อยนะเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างนะครับแล้วก็บอกเลยว่าออปชั่นตรงนี้เต็มเต็มจริงๆนะครับผมนะมองเห็นไหมเอ่ยมีจอกลางมาให้นะครับโอเคภายนอกประมาณนี้นะครับนะหัวนงหัวน็อตต่างๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีชนมาแน่นอนนะครับเออใช่เรามีตัว inspection ให้นะครับผมนะถ้าไม่มั่นใจไม่เชื่อใจก็เดี๋ยวดูอ่าใบ cer ได้นะครับผม ก็ไม่ได้ตรวจบริษัทเดียวด้วยประเด็นนะครับผมตรวจสองบริษัทเลยนะครับผม มาภายในกันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมนะมาต่อนี่ภายในนะครับอันนี้มีพรมสั่งตัดรอบคันนะครับผมกระดุมรอบคันนะแล้วก็เบาะนะครับเป็นเอ่อเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมนะปรับไฟฟ้าสองข้างนะครับผมครบเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ power นะครับ multi function นะมี cruise control มาให้นะครับผมแล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกไปท็อปไม่ท็อปนะครับ paddle shift พร้อมนะครับผมเอ้ยนี่โอ้โหไมล์หกหมื่นของแท้นะครับผมนะไมล์หกหมื่นโลเท่านั้นนะครับ
อ๋อกังฟูแพนด้ามาดูดิ
ฮะ
กังฟูแพนด้า
เอา <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่านะครับผมดูไม่ได้นะครับดูไม่ได้ถามว่าทำไมดูไม่ได้ครับพี่แพทมันเอาเมมออกไปแล้วครับ <laughs> นะอันนี้คือพี่เขาแกะเมมออกไปนะครับผมนะวิธีการใช้ก็แกะไอเอาเมมมาก็เสียไว้คืนที่เดิมก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ที่ว่าต้องเอาเมมออกเพราะว่ารถเราวิ่งค่อนข้างหลายที่นะครับผมไปเช็คช่วงล่างบ้างนะครับผมไปศูนย์บ้างนะครับไม่อยากเก็บไว้นะเพราะว่าเมมราคาค่อนข้างแพงนะครับผมหลักหมื่น up ทุกคันนะครับผมนะ สองหมื่นเลย อันนั้นเคยเช็คของปาเจโร่สองหมื่นสาม นะครับ นะเคยเช็คไปสองหมื่นสามนะครับผมถ้าหาข้างนอกได้ถูกก็บอกผมด้วยนะครับเผื่อผมจะไปทำ <laughs> นะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับผมต้องเก็บแกะไอ้ต้องต้องถอดเก็บไว้นะครับเพราะว่าราคาสูงจริงๆนะครับหน้าจอใช้งานได้ปกตินะอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันเป็น map มันมี navigator นะครับต้องเก็บเมมไว้นะครับไม่งั้นสองสองหมื่นกว่าบาทไม่เอานะครับผมไม่คุ้มเรานะครับ นะโอเคด้านหน้าให้อะไรมาบ้างอ่าอันนี้บอกไปแล้วนะครับเกียร์ก็เป็นแบบออโต้นะครับผมสามารถเล่น Tiptronic ได้นะครับหน้าจอแอร์เป็นดิจิตอลนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาลองนี่อันนี้มี บี เอส เอ็ม นะครับคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลยโอ้โหคุ้มมากๆแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนชนด้านหน้าด้วยนะครับผมเซ็นเซอร์ช่วยเบรกมีครบนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเกียร์สักหน่อยนะครับผม แต่ผมไม่ค่อยเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับผมของทางค่ายมิตซูเรื่องกงเรื่องเกียร์อะไรเนี่ยนี่ครับกล้องสามร้อยนะเพราะว่าเกียร์ก็ค่อนข้างถึกนะครับผมนะ ตัวเกียร์ไมเวกนะครับผมนะไอ มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะครับผมเกียร์ตัวหมูตัวใหม่คือทุกอย่างพร้อมนะครับ อ่าเกียร์ปกตินะครับผมไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกนะ โอเค Tiptronic ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมนะมาลองเครื่องยนต์กันดูนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เหยียบพุ่งมากนะครับเพราะว่าผมเพิ่งขับกลับมาจากขนส่งนะครับเหยียบพุ่งมากคันนี้นะ อ่ามามา มา โอเคนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดนะ อันนี้ผมชอบนะเป็นกระจกไอ้กรองแสงด้วยนะโคตรเฟี้ยวจริง ฮะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็พังของเขา อันนี้เป็นกระจกกรองแสงเลยนะผมชอบมากเลยนะครับโอเคด้านหน้าประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มมากมายออปชันก็เต็มมากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับผม นี่อย่างที่บอกไปนะครับ ผมได้ไอผมทำมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคันนี้นะแม็กเมื่อกี้ทิ้งมา ห้าหมื่น นะครับผมพรมกระดุมอันนี้นะครับก่อนหน้านี้ไม่มาเอ้ยไม่ใช่ไม่มาไม่มีนะครับผมก็ขอตังค์ <laughs> ขอตังค์ไปซื้อนะครับผมพรมกระดุมนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท <laughs> นะทั้งคันนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมถามว่าแพงไหมแม่งก็แพงด้วยเงินเดือนผมอะนะก็ขอไปแล้วนะครับผมนะเจ้านายก็บอกว่าอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่ารถคันนี้ได้มา จริงๆมันก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกแต่คือของมันต้องมีนะครับผมง่ายๆเลยครับสั้นๆเลยของมันต้องมีเท่านั้นนะครับผมหน้าจอใช้งานได้ปกตินะครับผมด้านหลังก็สามารถใส่ ดี วี ดี ดูหนังได้นะครับแล้วก็อ่าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะต่อ เอ วี เอ็น ไอ เอ วี อิน ได้นะครับผมก็สามารถเล่นกงเล่นเกม เพ ทู แหมสาวก เพ ทู นะผม <laughs> เล่นได้นะ นะ โอเค แล้วก็แอร์หลังนะผมแอร์ราวสามตอนครบนะครับ โอเค นั่งข้างหลังใช่ไหม
มันบอกพับไปแล้ว
ฮะ พี่ตั้มไงมันนั่งออกไปตอนแปลรถ <laughs> มันนอนไปไม่ได้นั่ง มา เดี๋ยวผมจะ นั่งแถวสามให้ดูนะครับผมว่าจะรอดหรือจะร่วงเอ้ยโหลืมบอกเลยด้านนี้ละไอ้เบาะกลางนี่มีไอ้นี่ด้วยนะไอ้ ที่พักแขนนะครับแล้วก็ที่วางแก้วชอบมากเลยที่วางแก้วเนี่ยเฟี้ยวมากๆเลยนะครับมา พับเบาะนะครับผมปัดขึ้นไปเลยนะง่ายๆสั้นๆ
ดูว่าจะมาได้ไหม
ไป มาเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูนะครับผมว่าจะนั่งได้หรือเปล่า รอบคันรอบคันบอกเลยรอบคัน เออ เนี่ยของเหลือยังไม่ได้ติดเลยเนี่ย
ใหม่
มันใหม่ ก็บอกว่ารอบคันจริงๆ
มึงซื้อใหม่ก็ต้องใหม่เลย
ก็ <laughs> ธรรมดาคนมันซื้อ ก็ซื้อมามันก็ต้องใหม่อยู่แล้ว อ่าแต่ถ้านั่งจริงๆเบาะหลังสำหรับผมนะ นั่งได้ไหมนั่งได้นะแต่หมอนต้องเอาขึ้นว่ะ เพราะว่า มัน
ตัวสูงอะ
มันเออ เกิดมาเป็นคนหัวสูงนะงั้น <laughs> มานะครับผมเออ อุ้ยติดตีน เอาเอาขึ้นแนวลงขึ้นหน่อย ขึ้นมา ขึ้นมาเลย <laughs> มา พับมา เฮ้ยนั่งได้นะนั่งได้นั่งได้นั่งได้ นั่งได้นะครับเหลือด้วย แล้วก็เบาะด้านหลังน่าจะพับได้นะถ้าผมจำไม่ผิด เบาะหลังน่าจะเอนได้นะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยว หาเชือกก่อน เชือกอยู่ไหนวะโอ้นี่เจอแล้ว นะเบาะหนังเอนได้นะครับผมโอ้โห เอ่ออย่าถามว่าทำไมมันร้อนแปลกๆนะครับผมแอร์ไม่ได้เปิด <laughs> ไม่ได้เปิดแอร์มานะครับผมร้อน อุ้ยได้ได้ได้
เปิดเปิดให้ไหมเดี๋ยวเปิดให้ไหม
เอาเอาเอาร้อนมากเลย โอ้ย
เปิดแอร์ตรงไหน
ผมล่างเพื่อน
เฮีย
เออ โอเคมาละ อุ้ยเย็นสบายนะครับ เย็นสบายโอ้โหได้มาแล้วสดชื่นเลยนะนั่งได้นะครับผมนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมเบาะมันเอนนอนได้นะเบาะมันปรับเอนนอนได้ปกติเฮ้ยด้านหน้าผมนี่สบายนะไม่ถือว่า
รอดไหม
ฮะ
รอดไหม
รอดครับผมสำหรับปาเจโร่คันนี้นะคนตัวใหญ่นั่งได้นะครับแถวสาม สบายสบายนะครับผมโอ้ แอร์มีด้วยนะข้างหลังพร้อมเลยนะครับผม โอเค ไปดูหน้าห้องเครื่องดีกว่าปาเจโร่รอดครับผมเบาะแถวสาม แล้วก็อีกอย่างนะครับผมนะที่ผมทำไปนะครับผมมี ลูกค้านะครับผมเขาเข้ามาดูรถแล้วเขาเป็นอ่าคนตัวเล็กนะครับเขาอยากให้น้องติดคันเร่งไฟฟ้าให้หน่อยนะครับ ผมติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ อย่าลืมนะครับผมพี่ที่บอกให้ผมติดคันเร่งไฟฟ้าพี่ต้องจองด้วยนะครับ <coughs> มันจะช่วยแบบว่า support นะตัวคันเร่งนะครับผมแบบว่าเราเวลาแบบเราอยากจะเร่งเครื่องใช่ไหมเราต้องเหยียบสุดใช่ป่ะแต่คืนนี้ไม่จำเป็นต้องเหยียบสุดนะครับผมแค่จะแตะเครื่องก็เร่งแล้วนะครับผม อย่าลืมนะพี่จองไอ้ให้ผมติดอะ หลายตังค์นะจองไว้นะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องต่อนะครับ มานะครับผมหน้าห้องเครื่องต่อเลย มานะครับด้านหน้าฉนวนกันความร้อนมีนะครับผมนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับผมไม่มีแกะนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะเลยนะครับผม ซีลด้านบนฝากระโปรงเดิมๆนะครับ จิกได้นะครับผมโอเค body ต่างๆขาไฟตัดทิ้งนะครับขาไฟอาจจะเปลี่ยนแกะกันได้นะครับแต่นู่นนะครับดูตัวบางอ่าตัวแก้มนะครับผมแล้วก็หัวน็อตคานด้านหน้านะครับเดิมๆนะครับผมนี่ เดิมๆเลยนะครับหัวน็อตคานไม่มีแกะนะครับผม อย่างเงี้ยสุดยอดนะครับ แล้วก็คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีนัดศูนย์นะครับผมแต่ยังไม่ได้ไปน่าจะวันนี้เอาวันที่ถ่ายวันนี้นะวันนี้วันศุกร์น่าจะเป็นวันจันทร์ไม่จันทร์ก็อังคารนะครับเดี๋ยวรถเข้าศูนย์นะโอเคก็เดี๋ยวย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับผมคันนี้เราขายอยู่ที่หกแสนเจ็ดเอ้ยไปทุย แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทใช่ไหมใช่ดีอ่ะโธ่แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะ Pajero Sport นะครับผม สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะสนหกอีกแล้ว แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่า Pajero ของผมขายค่อนข้างดีนะครับผมแล้วไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ติด
นี่บอกบอกว่าจะไม่เจอผมจะไม่เจอผมสองวันนะผมไปส่งรถ
ติดหกแสนอยู่ได้อ่ะนี่นะครับอันนี้แคมรี่ก็เตรียมปล่อยนะครับผมอ่าสองสามวันนี้อาจจะไม่เจอผมนะครับผมนะเพราะว่าอันนี้ผมต้องขับไปส่งนะครับอ่ะก็ หวยนะอย่าลืมซื้อเลขนะครับผมนะออกแน่นอน
ส่งที่ไหน
นครซี่
อะไรของพี่เนี่ย ไม่รู้เนี่ย
นู่น
อยู่โต๊ะ เอาไว้ ต่อยเปิดเรื่องทีนี่ผมตามเลย เอาไหม ส่งไปไหน
นี่ไปส่งนครศรีนะครับผมนะก็
ลูกค้าไม่เคยเห็นรถเลย
ศรีราชาศรีราชาทุย <laughs> นะอันนี้ลูกค้าก็จองออนไลน์มานะครับผมไม่เคยเห็นรถนะก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าลูกค้าจะเอาหรือเปล่า
เอาอยู่แล้วรถจะเสร็จแล้ว
<laughs>